พ่อขาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน วันนี้ก็มาถ่ายคุณพ่องามชมชื่นค่ะ คุณพ่อครูพันธุ์ตุลากันเด้อค่ะ เด้อเมื่อนี้พ่อทาสีตะกร้าค่ะ ทาสีตะกร้าค่ะพี่น้อง บริบทก็จะอยู่หลังบ้านเด้อค่ะ ตามธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องนี่แหละบ้านครูพันธุ์ อาทิหกได้จากน้อยค่ะ ตามธรรมชาติเด้อค่ะ ตามสภาพ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ วันนี้พ่อก็มาทาสีตะกร้าค่ะ คุณพ่องามชมชื่น ครูพันธุ์ดีใจหลายได้กลับบ้านค่ะบ่ทันได้กลับหลายอาทิตย์แล้วค่ะ โอ้ยพ่อทาเก่งจังเลย ได้หลายหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ด้านหลังก็ที่เป็นพูนที่เป็นกองฟืนนะคะพี่น้องกับกระสอบทาน หลังบ้านนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน
ไหนบ่
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ เสียงลุงภาพกับลุงแอร์เว้ากันกับพี่น้องเว้าดังดัง มาลงมาเลงอะค่ะ บ้านคมพันธุ์เว้าเสียงดัง ป๊าดงามขนาดค่ะพี่น้องพูดนะเหลืองอุ้ยหุยจากหน่วยเนี่ยพ่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 11ใบค่ะพี่น้อง พ่อทาแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ ฝีมือสุดยอดเลยค่ะ คุณพ่อค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคุมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ เดี๋ยวคุมพันมาไทยใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะไทยใกล้ๆไทยคุณพ่อ ทาสีตะกร้าด้วยค่ะ เด้อนี่ค่ะ ไทยให้ FC เบิ้ง สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลย ตะกร้าก็สวย คุณพ่อก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการทำ เดี๋ยวก็จะพาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ วันนี้ค่ะ ตอน หมอนัด 5:30เหรอพ่อ หมอนัด 5:30ค่ะ เดี๋ยวพ่อทาสีตะกร้าเสร็จคุมพันก็จะไปเก็บใบกะเพรา มาผัดกะเพราให้พ่อกินก่อน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม วันนี้ก็มาทันพอดีเลยนะคะทันคุณพ่อสารแต่ทาสีตะกร้าด้วยค่ะ
ขี้ข้านมวน <laughs> อันนี้เล็ดแล้วขี้ข้านนอน
อ่ะ พ่อก็ต้องพักผ่อนด้วยค่ะพ่อพักผ่อน
พัก นอนพักผ่อน
พ่อก็ต้องนอนพักผ่อน
ว่าจิท้าก็บ่ท้า
พอดีเลยพ่อหนูมาทันพอดีเนาะ
บ่ท้ามวน
ดีแล้วพ่อดีแล้วจะได้ถ่ายคลิปให้กับ FC ดูวันนี้ค่ะ
อันท้าก็เลี้ยวแล้ว
นั่นแหละไม่เป็นไรพ่อทาวันนี้ดีที่สุดเลย ได้ถ่ายวิดีโอด้วย ถ่ายไปให้ FC เบิ้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะถ่ายไปให้พี่น้องดู ขอบคุณหลายๆเลยนะคะเบิ้งวิธีการทาสีตะกร้า ได้หลายหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง ใช้เวลาไม่นาน กุมพันออกมานี่พ่อท้าได้หาหน่วยแล้วค่ะ พอดีตะกร้านี่ครูพันก็จะซื้อหมดเลยค่ะซื้อไว้เป็นของขวัญ งานเกษียณนะคะพี่น้อง เป็นของขวัญที่ระลึก ให้กับผู้เกษียณนะคะ เกษียณอายุราชการ คุมพันก็จะซื้อสะสมไว้ก่อน ใส่ถุงพลาสติกไว้ค่ะคุณแม่ขา คุณแม่ขาหนูถ่ายคลิปวิดีโออยู่ สวยงามมากเลยค่ะ พ่อคะพ่อเหนื่อยไหมคะ
อันนี้นะ
ฮะ
ไม่หรอก
บ่เมื่อยล็อกแมันบ่ นี่ค่ะคุณพ่อทาสีตะกร้าค่ะพี่น้อง สวยงาม ครูอำพันลืมไปตัดใบตองกล้วยมาให้คุณพ่อวาง ก็กำลังถ่ายทำคุณพ่องามชมชื่นทาสีตะกร้าเด้อค่ะพี่น้อง ไปหาใบตองกล้วยมาลอง หาจากวัสดุธรรมชาตินี่แหละค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ตอนนี้ก็เหลืออีก4ใบค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ วิธีการทาสีตะกร้าค่ะพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุ้ยงามดีค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกินการจักสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าค่ะพี่น้อง ของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ พ่อก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ถ่ายทอดเทคนิคการจักสานตะกร้าค่ะ ให้กับ FC เพื่อที่จะ นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ แล้วพ่อก็มีความภูมิใจที่ได้ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นได้ถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ตอนนี้คุณพ่อก็ทาสีตะกร้าได้ประมาณ6ใบ อันนี้ใบที่7เด้อค่ะนี่แค่7 8 9 10 11 11ใบเด้อค่ะพี่น้อง11ใบ FC ท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อก็ซื้อได้นะคะ ใบละ200บาทค่ะ สั่งใบละ200บาท ตะกร้าสวยๆค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ คุมพันก็จะส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตะกร้าสวยๆค่ะ จากของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ ฝีมือคุณพ่อ ซึ่งพ่อก็อายุ86ปีแล้วค่ะ ท่านก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะจักสานตะกร้า ถ้าไม่ได้สานพ่อก็เหมือนกับว่าไม่มีความสุขอะค่ะ ก็ต้องตามใจคุณพ่อ อยากสานก็ให้คุณพ่อสาน เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ การสานตะกร้านี่เป็นการฝึกสมาธินะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่ได้สานตะกร้าก็จะมีสมาธิดี สมองดีความจำดีค่ะพี่น้อง สมาธิจะทำให้จะส่งผลต่อความจำค่ะ ถ้าฝึกสมาธิ จะทำให้ความจำดี ความจำเป็นเลิศ พ่อก็ยังจำได้แม่นเลยค่ะ ได้แม่นยำทุกเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าพ่อใช้สมาธิตรงในสานตะกร้านี่แหละ ฝึกสมาธิ ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ที่หลังบ้านครูพันธุ์นะคะพี่น้อง ตามสภาพจริงเลยค่ะ กะตินี่แหละค่ะพี่น้องกะติฮกแน่จากน้อย ตามภาษาค่ะบ้านนอกธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ยงามขนาดค่ะ สีเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยเนาะพ่อเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อพลาสติกถุงพลาสติกมาใส่ไว้ ไม่ให้ฝุ่นไม่ให้อะไรเกาะ เดี๋ยว ครูวรัญยูจะพาไปซื้อวันนี้ จะไปโลตัสด้วยค่ะวันนี้
บ่เอาหรือ บ่เอาหรือใส่ถุง
มันจะเอ้าไหมอยู่
เอาเหรอ
ถุงเจาะรูนะพ่อ
มีอากาศ
พ่อมีถุงเจาะรูค่ะ
จะรู้สิ
จ้ะต้องเจาะรูให้อากาศเข้า เอาถุงเจาะรูมามัดไว้เป็นลูกเป็นลูกเลย หนูจะเป็นของขวัญ ไอ้นั่นค่ะพ่อหนูจะซื้อไว้เป็น ของ ขวัญ วันเกษียณค่ะ ที่ตาพญามีครูเกษียณ20 คนเลยค่ะพ่อ <laughs> เกษียณพร้อมกันปี07 ข้าราชการครูเกษียณเยอะค่ะตาพญา อำเภอเดียวนะพ่อ20 คนค่ะ เยอะมากที่เกิด2507อะค่ะ รวมถึงครูพันธุ์ด้วย <laughs> รวมถึงครูพันธุ์ด้วยค่ะครูพันธุ์กับจีเกษียณอายุราชการเหมือนกันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามค่ะ ค่ะติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องคมพันธุ์ตุลากันคมพันธุ์ก็ถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะแล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกิน การทำไร่ทำนาทำสวนนี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนตามภาษาบ้านนอกเขานี่แหละค่ะแล้วก็เฮ็ด แคบหมู แล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยง ปลูกผักปลูกมีนี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนธรรมดานี่แหละเดี๋ยวคุมพันก็จะไปถ่ายสวนมันไร่มันคุมพันด้วยค่ะวันนี้ จะไปถ่ายไร่มันสำปะหลังด้วยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะคุณพ่อขาสวัสดีค่ะ
ดีครับ